ร้านนี้ก็จะเป็นร้านกะเพราคนจนนะครับ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ มีข้าวผัด ผัดกะเพราครับ นี่น่าจะเป็นปลาอินทรีนะครับ ผัดเผ็ดหมูป่าก็มีนะครับ มีทั้งน้ำพริกปลาทูนะครับ พริกสด แล้วก็ปลาทูแมงดาก็มี สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตลาดนัดแม่ประคองนะครับ เป็นอีกตลาดหนึ่งที่มีของกินหลากหลายและก็เยอะมากนะครับ ตลาดนัดแม่ประคองจะอยู่ช่วงระหว่างลาดพร้าววังหินซอย สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสาม นะครับ ก็สามารถนั่งรถกระป๋อจากโชคชัยสี่เข้ามาได้ครับ หรือจะเข้าทางลาดพร้าวซอย สี่สิบเอ็ด ครับ ก็เข้ามาถึงตลาดนัดได้เช่นกันครับ หรือจะเอารถมาเองก็มีพื้นที่จอดรถสะดวกสบายครับ ตัวตลาดนัดแม่ประคองก็จะเปิดค้าขายกันทุกวันครับ ก่อนไปดูคลิปครับ ยังไงก็รบกวนกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆของทางช่องเดินเอียงออนทัวร์ Yummy ครับเข้ามานะครับ โซนแรกนะครับ ขวามือก็จะเป็นร้านข้าวราดแกงครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านกะเพราคนจนนะครับ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ขออนุญาตครับ อันนี้ร้านกะเพราคนจนนะครับ ยี่สิบเก้า บาท มีเงิน ยี่สิบเก้า บาทก็มาทานกันได้ <laughs> โอ้มีหลายอย่างเลย ข้าวผัดก็มีเนาะ มีข้าวผัด ผัดกะเพราครับ อันนี้น่าจะเป็นกะเพราหมูเนาะ
กะเพราหมู
อันนี้เป็นอะไรมะเขืออะไรน่ะ ผัด
ข้าวหมูใส่
อ่า กะเพราหมูใส่มะเขือยาว อืม อืม อ๋อ ถ้าเพิ่มไข่ดาวก็อีกเท่าไหร่อ่ะ อีกห้าบาทหรือเท่าไหร่อ่ะ
สามเก้า
อ๋อ สามเก้า อ่า ไข่ดาว ไข่ก็จะแพงหน่อยเนาะ ต้องเข้าใจสภาวะนี้ <laughs> ก็มาอุดหนุนร้านน้องก็ได้นะครับ จะอยู่เข้ามาต้นต้นตลาดเลยครับ อยู่ขวามือครับอันนี้ก็เป็นโซนผักนะครับ ผักก็จะเยอะอยู่นะครับ อืม ครบเลยครับ กับละห้าบาทสิบบาทนะครับ ก็เลือกซื้อกันได้นะครับ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นของอาหารแห้งนะครับ แห้งกันมี หอมกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยครับ ปลาส้มอะ อ๋อ ผักขายเป็นจานก็มีนะครับ ขายเป็นจาน ครับ สวัสดีครับ ผักขายจานเท่าไหร่ครับ จานละสิบบาทเองไม่แพงนะครับโหมีหลายหลากหลายมากเลยร้านพี่เขา สิบบาทนะครับทุกทุกจานเลยนะพี่เนาะ อ้าวลดให้อีกสามจานยี่สิบห้าบาท นี่ถั่วฝักยาวข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรครบนะครับมะเขือก็มี ร้านพี่เขาก็จะเป็นปลาสดนะครับโหปลาสดจริงๆพี่ยังดิ้นอยู่เลย
นี่ปลาอะไร พี่เอา สองตัว
ปลานิลขายโลเท่าไหร่พี่
โลเก้าสิบครับ
อ่าปลานิลโลละเก้าสิบบาทนะครับตัวใหญ่มากนะครับอันนี้ไซส์กิโลนะพี่สองโลได้ไหมโล
โลโลขีดโลสอง
อ๋อโลขีดโลสองนะครับ
โลครึ่งก็มีครับ
โลครึ่งก็มี เอาไป ปิ้งย่าง ต้มยำก็ได้นะพี่เนาะ
ติดกันเลยครับ
อ๋อร้านร้านเดียวกันป่ะพี่ร้านเดียวกันเนาะ นี่หรือว่าจะ
โตมีบ่ ฮะ ปลาช่อนเป็นตัว
ปลาช่อนก็มีนะครับ
แมนครับ
ปลาช่อนแบบว่าทำแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นมีกบ มีปลาช่อน
ทุบทุบหัวอย่างเดียว ทุบหัวอย่างเดียวนะเอาไป
ร้านร้านพี่เขาก็ทำให้เลยนะครับถ้าจะทำนะหลังร้าน
พี่ไอ้ โกยขี้ปลาใส่ถุงให้ผมด้วย พี่เขาเข้ามาขอ พี่เขาเข้ามาขอใส่ปลา
อันนี้ก็เป็นร้าน ปลาเผานะครับเป็นปลานิลนะครับขายกันชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ทุกตัวเลยครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกตัวเลยนะครับ สแกนได้นะครับ ปลานิลตัวใหญ่ๆกันเลยครับ
ตัวใหญ่ๆเลยครับผม ด้านนี้
ร้อยห้าสิบบาทพี่ร้อยห้าสิบบาทมีอะไรบ้าง
อ่ามีเป็นชุดผักเลยครับผม
อ๋อเป็นอ๋ออันนี้เนาะพี่เนาะ
ได้ครับผม
มีน้ำจิ้มมีสองรสเลยเนาะ
ใช่ครับผม
แล้วก็มีขนมจีนมีผัก พร้อมกินได้เลยนะ
ใช่ครับผม
นี่ลาดพร้าววังหินสี่สิบเอ็ดนะครับตลาดแม่ประคองนะครับ ก็มาชิมกันได้นะครับ
เดือนแรกทอดแล้ว ครับผม
ปลาไซส์กิโลนะพี่
อ่าไซส์หนึ่งโลพอดีครับผม
ประมาณโลอ๋อก็นู่นเลย
ใช่ครับผม
ร้านเดียวกันเหรอพี่
ใช่ครับผมร้านเดียวกันครับผม
ขออนุญาตนะพี่นะ
ได้เลยครับผม
ตัวใหญ่ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านข้าวราดแกงนะครับ สังเกตด้วยตาเปล่าก็ มีตก สามสิบสี่สิบ อย่างนะครับ อาหารเยอะมากครับร้านนี้ อันนี้ก็จะเป็น ร้านไก่อบโอ่งนะครับ อ๋อ ก็จะมีคอไก่ มีหางหมูแล้วพี่เนาะอันนี้
หางหมูค่ะ
อ่า หางหมูก็มีนะครับ ขายกันขีดเท่าไหร่ครับหางหมู
ชิ้นละหกสิบค่ะ
อ๋อ ชิ้น ขายเป็นชิ้นละหกสิบบาทนะครับ แล้วก็จะมีไก่เป็นไก่อบเนาะพี่เนาะ
ของไก่อบโอ่งค่ะ
อ่า
ไม้ละสิบสองบาท
อ่า ไม้ละสิบสองบาทนะครับ ก็จะมีน้ำจิ้มมีอะไรให้ด้วย
หนักเลยนะ
ก็เดินกันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านขายผลไม้สดครับ ก็จะมีส้ม มีมะกอนะครับ มีองุ่นครับ ถัดไปอีกร้านก็จะเป็นร้านของดองนะครับ ยี่สิบสามสิบบาทนะครับ เลือกกันได้นะครับ แล้วถัดกันไปอีกร้านก็จะเป็น ร้านขนมนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นร้านครัวซองนะครับ ตัวป่วนนะ ก็ขายกันอยู่ที่ ชิ้นละประมาณ สิบเก้า บาทนะครับ ก็จะมีหลายหน้ามากนะครับ แล้วจะชอบครับ เป็นพายก็มีนะครับ หรือจะเป็นหน้าช็อกโกแลตนะครับ ไส้กรอกครับ เราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ ช่วงที่ผมถ่ายอยู่ก็ประมาณ สี่ห้า โมงเย็นครับ คนเริ่มทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ คนเยอะมากครับตลาดนี้ครับ ก็เดินดูกันไปนะครับ ของกินเยอะมากนะครับ หลากหลายด้วยครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้อีกร้านนะครับ เดินกันไปดูเรื่อยๆครับ ลำไยก็มีครับ ลองกองก็มีครับ ร้านนี้ก็จะเป็น ร้านข้าวราดแกงนะครับ มีหลายอย่างเลย ปลากระพงผัดขิงนะครับ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นปลาอินทรีนะครับ โอ้ ของกับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลยครับ ผัดเผ็ดหมูป่าก็มีนะครับ ร้านเฮียก็จะอยู่ประมาณล็อกที่ที่สามที่สี่นะครับ อ่า ต้นต้นตลาดนะครับ มาอุดหนุนก็ได้นะครับ ส่วนร้านนี้จะเป็นร้านต้มแซ่บเครื่องในหมูนะครับ ก็มีทั้งลวกจิ้มนะครับ แล้วก็จะเป็นทั้งต้มแซ่บเครื่องในด้วยนะครับ ก็ลูกค้าก็สามารถที่จะหยิบแล้วก็ไปชั่งน้ำหนักได้นะครับ ว่าจะ ทานอะไรนะครับ รวมๆกันหลายๆอย่างได้นะครับ น่ากินทั้งนั้นเลยครับ ก็หยิบเป็นชิ้นๆไปได้นะครับ แล้วก็ไปชั่งได้ครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ เขาบอกว่านี่น้ำจิ้มที่นี่แซ่บมากครับ นี่ ขออนุญาตนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็น แกงเปิดนะครับ แกงเปิดมีหน่อไม้ด้วยนี่
อร่อยที่สุดในตลาด
<laughs> อร่อยที่สุดในตลาดแล้วนะครับ
แม่ค้าของง่าย
<laughs> มีผักดองด้วยนะครับ ผักเสี้ยนดองนะครับ นี่ ปลานึ่งก็มีนะครับ
ตัวนี้นะครับ
ปลานึ่งก็มีร้านพี่เขา หรือจะเป็นปลาทอดนะครับ จะเป็นปลานิลตัวใหญ่นะครับ ปลานิลทอดกรอบ ขออนุญาตนะครับ นี่เป็นปลานิลก็มีน้ำจิ้มมีแจ่วให้นะครับ
ตัวใหญ่ๆจ้า
<laughs> ตัวเท่าไหร่ครับน้อง
ร้อยห้าสิบบาทเลยจ้า
อ๋อ ร้อยห้าสิบบาทเลยครับ
เอาไหนดีคะ
ปลาตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นปลานิลเนาะครับ
ครับผม
ตัวนี้น่าจะประมาณโลสองได้ไหมครับ โลสองโลสามได้ครับ ปลานิลไซส์ใหญ่ครับ ก็มีน้ำจิ้มด้วย อันนี้เป็นแจ่วปลาร้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับแจ่วปลาร้า
อ่าเป็นแจ่วปลาร้านะครับ แล้วก็เป็นน้ำจิ้ม ซีฟู้ด
เอาไหนดีครับ
ร้านแม่ก็เป็นร้านน้ำพริกนะครับ มีทั้งน้ำพริกปลาทูนะครับ พริกสด แล้วก็ ปลาทูแมงดาก็มี มีผักให้ด้วยพร้อมทานได้เลยนะครับ หอยดองก็มีนะครับ ตัวหอยดองก็มี อันนี้ก็เป็น ร้านไก่ย่างเฮียไวนะครับ เขาสวนกวางนะครับ จะทานไก่แนวเขาสวนกวางไม่ต้องไปถึงเขาสวนกวางครับ ลาดพร้าววังหิน สี่สิบเอ็ด ก็มีนะครับ ย่างกันหน้าเตาแล้ว พี่ขายตัวเท่าไหร่ครับอันนี้
ร้อยสี่สิบครับผม
น่าตัวร้อยสี่สิบบาทนะครับ หรือเราจะแบ่งเป็นครึ่งตัวก็ได้นะครับ ก็ ก็มีแบ่งให้นะ นี่ก็เป็นไก่ย่างเขาสวนกวาง ร้านเฮียไวนะครับ นี่ย่างกันหน้าเตาเลย ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นร้านหมูแผ่นนะครับ หมูแผ่นทอด อันนี้ก็เป็นข้าวเกรียบนะครับ ข้าวเกรียบก็มี อันนี้ทุกทุกอย่างสามถุงร้อยหมดเลยป่ะครับ <laughs> อ๋อข้าวเกรียบถุงละยี่สิบนะครับ
ถุงละยี่สิบเขาเก็บ
แต่หมูแผ่นเป็นสามสามห้าครับ หรือสามห่อร้อยนะหมูแผ่น
ป้าหมูแผ่นไหมจ๊ะ
เชิญชิมได้นะครับป้าครับ นี่ ทอดกันใหม่ๆเลยนะครับ อันนี้ กำลังเตรียมใส่ถุงครับ
แก้วเล็กแก้วใหญ่สั่งได้เลยจ้า
นี่เป็นร้านไก่ยำแซ่บนะครับ
ค่ะ
ร้านยำก็มีนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้เป็นร้านยำนะครับ อืม มีหลายอย่างเลย ยำตีนไก่มี มียำตีนไก่นะครับ ยำปลาหมึกนะครับ ก็มีนะครับ ยำปูม้ายำ ยำหมูยอก็มี ยำหูหมูนะครับ หรือจะเป็นหมูมะนาวก็มีนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดแม่ประคองนะครับ จะอยู่ช่วง ลาดพร้าววังหิน สี่สิบเอ็ด นะครับ คนก็เยอะมากแล้วเพราะช่วงเย็นนะครับ เราเดินกันดูกันเรื่อยนะครับ ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ่ายหน่อยนะครับ นี่ร้านที่เขาก็จะเป็น ห่อหมกทะเลนะครับ นี่ก็จะอยู่กันกลางๆตลาดนะครับ ร้านพี่เขาก็จะมีทั้ง รวมมิตร ก็มีนะครับ หรือจะเป็นปูม้าก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นปูม้านะครับ ทอดกันหน้าเตาเลยใหม่ๆเลย นี่กุ้งก็มีนะครับ กุ้งปลาหมึก ก็มาซื้อชิมกันได้นะครับ เนี่ยร้านนี้ก็จะเป็น ร้านขนมจีนน้ำยานะครับ ขออนุญาตนะครับ ร้านที่ก็เป็นร้านขนมจีนน้ำยาตีนไก่ก็มีนะลูกชิ้นก็มี ร้านนี้ก็จะเป็นร้าน กุ้งแช่น้ำปลาครับ หรือกั้งดองก็มีนะครับ กุ้งก็มีนะ กุ้งอบนะ
ห้าสิบบาทจ้า
เชิญครับ
กล่องละยี่สิบห้าทุกเม็ดน้องกุ้งออกเรือยี่สิบห้าบาทเลยค่ะ ดูก่อนได้เลยจ้า
นี่ก็เป็นกั้งดองกุ้งดองนะครับ ก็มีอยู่นะ
ขอบคุณค่ะ อย่าลืมของนะ
กล่องละเท่าไหร่ครับพี่
ยี่สิบห้าบาท
โอ้ยี่สิบห้าบาทเองนะครับ กล่องมีหลายตัวมากนะครับ น่าทานมาก
ใหญ่กว่านี้มั้ง
อันนี้ก็จะเป็น ไก่นะครับ ไก่ทอดนะครับคลุกปาปริก้าก็มีนะ วิงซีด
ไม่ต้องใส่ถุงกระปังเนาะ
ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นด้านท้ายๆของตลาดครับ ก็จะขายพวกอาหารสดก็มีนะครับ มีหมูมีไข่นะครับ ไข่ไก่หมูสดก็มีนะครับ ก็จะอยู่ด้านท้ายๆตลาดหน่อยนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเหนือนะครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารเหนือนะครับ มีน้ำพริกหนุ่มก็มีแคบหมูนะครับ นี่ร้านพี่เขาแกงเหนือทางเหนือนะครับ มาชิมกันได้นะครับ แกงฮังเลก็มีนะครับ อืม หรือว่าจะเป็น อ่า ลาบ ลาบ ลาบเหนือนะครับพี่ เป็น เป็นลาบเลือด <laughs> ใช่ไหมครับ ลาบสุก ลาบดิบก็มีนะครับ
ไส้อั่วก็มี
นี่ไส้อั่วก็มี ลาบสุก ลาบดิบก็มีนะครับ นี่เป็นอาหารทางเหนือเนาะพ่อเนาะ นี่ไส้อั่วข้าวเหนียวนะครับ โอ้เยอะเลย ร้านนี้เป็นร้านไก่ต้มน้ำปลานะครับ ก็ครึ่งตัวก็อยู่กันที่หกสิบบาทนะครับ อืม ก็จะมีเลือดด้วยเครื่องในก็มีนะ มีตีนไก่ก็มีนะครับ อืม มีน้ำจิ้มให้ด้วย มีน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแซ่บๆกันเลยครับ น่าทานมากนะครับ ไก่สดก็มีนะครับ อันนี้ร้านไก่สดก็มี ของสดก็มีนะครับ ท้ายๆตลาด อันนี้ก็จะเป็น อ่า แมลงทอดนะครับ มีหลายอย่างเลย ดักแด้ครับ แมงจิ้งหรีดจิ้งโก่งนะครับ จานละยี่สิบบาท สามจานห้าสิบบาทครับ หอยก็มีนะครับ หอยแครงก็มี หอยแครงก็อยู่กันที่โลละสองร้อยสี่สิบบาทครับ หรือใครชอบทานขนมหวานนะ ขออนุญาตนะครับ <laughs> ชอบทานขนมหวานก็ ก็มีนะครับ ขนมหวานมีทุกอย่างเลยนะครับ คองแคงก็มี อืม
อะไรดีจ๊ะยี่สิบเลยจ้ะ
ยี่สิบบาทเลยนะครับ ขนมหวาน ฟักทองบวชก็มีนะครับ ถั่วเขียว
อันนี้เผือกค่ะ
ถั่วดำนะครับ
เผือกแล้วก็มีกล้วยค่ะ
กล้วยบวชชีก็มี
แล้วก็มีบัวลอยมะพร้าวอ่อนจ้า ร้านสองอย่าง
ร้านนี้ก็จะเป็นปลาหมึกนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็ ปลาหมึกก็มีขายนะครับ ปลาหมึกสดครับ ก็โลอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ นี่ก็มี หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทก็มี อาหารทะเลนะครับ ปลากระพงก็มีนะครับ กุ้งก็มี ท้ายๆตลาดก็จะเป็นร้านโซนของร้านขายผักขายของสดขายอาหารทะเลครับ ผักก็มีนะครับ หลายอย่างเลย สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านขายปลานะครับ ก็ทำกันให้หลังร้านเลยนะครับ เลือกได้แล้ว มีปลาดุก ปลาสวายก็มีนะครับ ก็ เลือกปลาแล้วก็ให้ เจ้าของร้านทำให้ได้เลยนะครับ ปลาสดก็มีนะครับ ปลาดุกปลานิลครับ พ่อก็ทำกันหลังร้านเลย ริมฟุตบาทนะครับ ทางเดินติดถนนนะครับ ก็จะเป็น มีไก่บ้านไก่อะไรก็มีนะครับ ก็ร้านผลไม้เอ่ยเป็นเผือกเป็นมันอะไรเงี้ยครับ ก็นี่ร้านก็จะอยู่ติดริมถนนเลยครับ ของเยอะมากเลยครับ มีทุกอย่างเลย ร้านผลไม้แตงโมครับ มีกันเยอะ หรือจะเป็นของแห้งก็มีนะครับ ร้านใหญ่มาก ร้านนี้ก็จะเป็น พวกของเครื่องปรุงนะครับ กะปิน้ำปลานะครับ ผัก อยู่ด้านหน้าเลย ก็มาเดินช้อปปิ้งกันได้นะครับ ตลาดนัดแม่ประคองครับ ก็อยู่กันที่ลาดพร้าววังหินซอย สี่สิบเอ็ด ครับ ระหว่างซอย สี่สิบเอ็ด กับ สี่สิบสาม นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆของเราครับ เราก็จะมีคลิป ไปรีวิวตลาดนัดนะครับ ร้านอร่อยร้านเด็ดครับ ตลาดวินเทจหรือ night market นะครับ ในที่ต่างๆมากันอยู่เรื่อยๆนะครับ หรือจะพิมพ์กันเข้ามาได้นะครับว่าเคยมาที่ตลาดนี้แล้วถูกใจร้านไหนแล้วก็สามารถที่จะแนะนำกันมาทางช่องคอมเมนต์กันได้นะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ยัมมี่นะครับ